สวัสดีครับ วันนี้ฝรั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวมิตรกับผัดปุ้ง แต่คนไทยกับฝรั่งไปที่สวนเก็บผัดปุ้งก่อนเดี๋ยวนี้คนไทยจัดผัดปุ้งทุกคน ทำอะไรนี่
คนไทยเจียวกากหมู
โอ้อันนี้เป็นหมูของฝรั่งฮะ
เจียวกากหมู
เดี๋ยวทำกบ
เจียวกากหมูใส่กับกระเทียมด้วยกันอ่ะใส่กับก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ให้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุนให้ฝรั่ง
โอ้เสร็จแล้วทุก โอ้
เสร็จไปแล้วรอก่อน
ปิดแล้ว แค่นี้
แค่นี้รอก่อน
โอ้คนไทย คนไทยคนอะไรอีก
ก็กระเทียมเจียวกับหมูไงกากหมู
อ่า โอ้เอาผักบุ้งเยอะ
ลวกผักบุ้งก่อนสิฝรั่ง แหว
บอ ฝรั่งเกียรโร หิว
ลวกผักบุ้งกับเส้นก่อน พอไหมผักบุ้งเนี่ย
นี่คนไทยใส่กี่เดียว
เอาหลายแท้
Ja
กินเบิดบอ
กินเบิด
เอาเส้นเยอะไหม
นี่ไม่เอาเส้นเยอะ
พอไหมเส้น
พอดีพอดี
พอไหมเส้น
พอ
เอาอีกไหม เนี่ยพอไหมแค่นี้
อืม นี่เราใส่นิดเดียว
เห็นไหม ไม่อิ่มก็เอาถ้วยที่สองก็ได้ฝรั่ง
โอ้ยอันนี้กุลเดีย
เออ
โอ้อันนี้เป็นของฝรั่ง
โอ้โหเขา เขารู้อยู่หรอเป็นของฝรั่งนะนะ
ใส่จานแล้วโอ้ย
เดี๋ยวฝรั่ง ฝรั่งกินให้หมดเด้อ
โอ้ยยฝรั่งกินเบิด ใส่คนไทย
ใส่อะไร
หมู กับกระเทียม
กากหมู
<laughs> โอ
กากหมูกับกระเทียม
้ เนี่ยบนโอเคพอดี
พอยัง
พอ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 
ก็ไม่อิ่ม อ่ะ
โอ้เฮ้ลูก
ลูกชิ้นกี่บาท
เอาสามลูกชิ้น
โอ้สามลูกชิ้นมาสามทุกคน
สามลูกชิ้นใส่ที่จานข้างใน
สามลูกชิ้น
กับหมูนิดเดียวเอาละสามสี่ลูกชิ้นได้
โอ้สี่ลูกชิ้นอ่ะสี่ลูกชิ้นได้เอา
สี่ลูกชิ้นยะ
เอาอะไรอีก
เอาแบบนี้ แบบนี้เอ่อมีหมูยาใส่หมูยาบน
มีหมู นี่หมูตุ๋น
พอดีพอดี
พอยัง
พอพอพอ
เอาอีกไหม
บอ
หมูตุ๋นนั่นเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าแซ่บ เอาน้ำคลุกคลิกนะจะอร่อย
โอ้ยน้ำ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรฝรั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> วันนี้ไม่รู้เป็นไรฝรั่งอยากกินก๋วยเตี๋ยวสั่น
แต่คนไทยทำ ทำก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้นหมู หมูกับผักคะน้าที่สวน
ผักบุ้ง
ผักบุ้งอย่างเนาะผักบุ้งที่สวนเดี๋ยว มาทุกคนมากินด้วยกันกับฝรั่ง ฝรั่งชิมน้ำก่อน โอ้ แซ่บแซ่บ โอ้แซ่บกูดคนไทยดีดี ชิมหมูก่อนที่คนไทยทำ
กากหมู โอ้ทำปากงั้นด้วยเหรอปากเบี้ยวเลยเหรอกินกากหมูอ่ะ
ฝรั่งนะพี่ในฟัน
ฝรั่ง ฝรั่งมีฟันมันสุกภาษาทุกคน
<laughs> เป็นแข็ง
สวัสดีจ้า อันให้ก๋วยเตี๋ยวฝรั่งกินนะคะเด้อมื้อนี้จ้า ฝรั่งอยากกินแห้งจ้ะ
โอ้ย
กินหมดไหม
โอ้ยฝรั่งกินเป็ด
ฝรั่งกินเบิดว่าสันวะ อาหารแรงอะจ้ะอาหารแรงของฝรั่งอะจ้ะ
ฝรั่งพูด คนไทยไม่กินอะไรตอนเย็น คนไทยกินอันเดียวเที่ยง
บ่ายตอนบ่ายกินตอนบ่าย
ตอนบ่ายตอนฝรั่งกินคนเดียว
<laughs> ไทยงดอาหารเย็นจ้า เป็นสีงดสีแลนจนดำเมื่อยกับบ่ลดหรอกจ้ะกิโลก็ได้อ้วนคือเก่า
<laughs>
<laughs> มันบอกฝรั่ง เลยสิงดอาหารเย็นจ้ะบัดนี้ ให้ฝรั่งกินคนเดียวจ้ะอาหารเย็นคนไทย บ่กินจ้ะ ใช่บ่
แซ่บแซ่บ
หมูนิ่มไหม
นิ่มๆ ทำแบบไหนนิ่มๆคนไทย
โอ้ยทำแบบไหนนิ่มๆคนไทยเอาสันวะ ตุ๋นให้มันเปื่อยๆมันก็นิ่มแล้วฝรั่ง กากหมู
กัดจะเป็นแข็ง
<laughs> กากหมูเป็นแข็ง
แซ่บแซ่บ
แซ่บปะ
อืม
เคี้ยวดีๆเคี้ยวนานๆโอเค อร่อยไหมผักบุ้ง
อืม
อะไรผักบุ้งที่สวนนะ
อร่อยมากๆอร่อยอีหลี
อร่อยอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีอีหลอใช่ไหม
อืม
โอ้โอ้โอ้กระเด็นใส่กระเด็น
อืม ลูกชิ้น กับผักบุ้ง
โอ้ยยกสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ลูกชิ้นทุกคนอืม
เป็นไงบ้างไปเก็บเห็ด <laughs> อยากว่าฝรั่งบอกปวดใจอย่างเงี้ย <laughs> เก็บเห็ดกับบ่มีดอกจ้ะมันแห้งจ้ะรอเบิ่งอีกสักพักหนึ่งก่อนจ้ะ เดี๋ยวคนไทยกับฝรั่งไปเบิ่งใหม่อยู่จ้ะรอให้ฝนตกในแห้งๆซะก่อนนะจ้ะติดต่อกันสักสองสามมื้อก่อนจ้ะเนาะฝรั่ง
อืม
รอให้ฝนตกก่อนสักสองสามวันค่อยไปดูใหม่อีกหนึ่งครั้งเนาะ เห็ดเยอรมันออกซ่าก็มัวจ้ะทางทางแฟรงก์เฟิร์ตอะจ้ะที่คนไทยอยู่อะจ้ะ ทางอื่นก็เจ้าฝนตกดีดีอะจ้ะ
ที่เราอยู่มันแห้งแห้งทุกอย่าง
เนาะ
ไม่ฝนตก แห้งแห้งที่เยอรมัน ที่แฟรงก์เฟิร์ต
<laughs> เป็นเพราะมีดใหม่นั่นแหละมีดตัดเห็ดอันใหม่นั่นแหละเลยไม่มีเหตุให้ตัด
<laughs> เออสงสาร ซื้อมีดอันใหม่แต่ไม่ได้ทำ
<laughs> จะไม่ได้ตัดเห็ดใช่ไหม
เนี่ย
สงสารฝรั่ง <laughs>
อืม อืม แซ่บขนาดนี้
ฝรั่ง คนไทยใส่ไอ้ผง ผงก๋วยเตี๋ยวอะจ้ะซื้อมาจากร้านร้านเอเชียนะจ้ะ ผงก๋วยเตี๋ยวนะจ้ะเอามาเทศต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวอะจ้ะ โอ้โอ้โอ้ฝรั่งอย่าซุดอย่าซุดแรง <laughs> กินดีๆ
<laughs>
หัวเราะหัวเราะ ฝรั่งมันมีแขวด้วยค่ะไม่แต่ข้างนอกเลยจ้ะแขวฝรั่งสิเห็นนั่น <laughs> ข้างนั้นแขวว่ามีเลยจ้ะข้างในก็บ่มีแขวแขวล้นตั้งแต่ แต่น้อยพุ่นนะสิบแปดปีแขวก็ล้นเบิดละฝรั่ง <laughs> นั่นละนี่แหละค่ะเหตุผลที่ว่าฝรั่งเป็นอย่างคือบ่เคี้ยวนานๆน่ะจ้ะ ฝรั่งไม่มีฟัน <laughs> ต้องยิ้ม
<laughs>
กินไปกินให้หมดนะ
อืม กินเป็ด อืม กินหมูก่อน ลูกชิ้นลูกชิ้น
ของมาเพิ่นได้จ้ะลูกชิ้นหมูนะจ้ะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องลูกชิ้นหมูด้วยจ้ะ อื้อหืออื้อหือเสียงโอ้กินดีๆนะฝรั่งโอ้ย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 เงียบหมดละ
อืม
อืม เช็ดปากดีๆ
แบบนี้เวลาก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
เป็นแบบนี้เวลาก๋วยเตี๋ยวแซ่บสันทุกคน
Ja เป็นทุกอย่างเนี่ยที่สวนผักบุ้งแซ่บแซ่บ
โอ้ไปเก็บเห็ดเพราะรางผ้ายางจะปวดขาจ้ะ
<laughs>
ต้องหัวหล่อเลย เดินตั้งห้ากิโลเนาะ เดินไปขึ้นภูเขาอ่ะข้ามภูเขาสองลูกอ่ะจ้ะย่างกลับลงมาอีกห้ากิโลจ้ะโอ้สิบกิโลอ่ะจ้ะย่าง ปวดขาแห้งแห้งจ้ะฝรั่งพาคนไทยย่าง
แต่เวลาเป็นเห็ดไม่คิดเจ็บขาเดินวิ่งทั่วทั่ว
เออเหรอเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้คนไทยจ้ะว่า
โอ้คนไทย
เวลาคนไทยพ้อเห็ดคนไทยบ่คิดเจ็บขาสันว่าพอเห็นเห็ดนี่แล่นแล่นไวกว่าสันว่า
อืมวิ่งอีกสิบกิโล
เป็นแบบนี้เวลาเจอเห็ด
Ja
แต่เวลาเห็ดไม่มีมันก็เหนื่อยเนาะ
เอ๊ยยังไงนี่กระดาษว่าไว้นี่ลูกชิ้นนัมเบอร์สาม
สี่ลูกไม่ใช่เหรอ
Ja
ก็ยังมีอีกอยู่นะลูกชิ้น
<laughs>
ยังมีอีกอยู่นะ
เก็บไปสุดท้าย
จะไว้สุดท้ายกัน <laughs> จะกินตอนไหนอีกฝรั่งก็ทำตุนไว้เยอะอยู่นะกลัวฝรั่งไม่อิ่ม
Hallo meine Freunde, heute gibt's Nudelsuppe. Ja?
<laughs> เอา
Gab mit Schweinebällchen.
เพิ่งคิดได้ทุกคน
Ja.
เพิ่งคิดได้
คิดได้อ่ะ
เพิ่งคิดได้ที่ว่าภาษาเยอรมันนะจ๊ะลืมภาษาเยอรมันไปแล้วฝรั่งน่ะ
Ja ลืมแล้ว
พูดแต่ภาษาไทย
จะจะพูดเยอรมันด้วย
<laughs> อิ่มไหมล่ะ
อืม
กินหมดไหมล่ะ
อืม
กินได้หมดนะ
อืมกินเบิร์ดคนไทย
อืมกิน
เบิร์ดเบิร์ดรู้จักไหมเบิร์ดไหม
รู้จักเบิดไหมว่าสันวะโอ้
ทำจำด้วยสะอาดกับลิง
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้น
<laughs> อืม
โรคระบาดกลับมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะติดกันทั่วโลกอีกแล้วจ้ะเยอรมันก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วจ้ะยอดผู้ติดเชื้อจ้ะ
กลับมาแล้วอะ
อืมกลับมาอีกแล้ว
ปัดปุ่งเยอะ
ใครขอเยอะๆกลัวแต่ไม่อิ่มย่านแตะบ่อิ่มอ่ะจ้ะ ขอพวกหลายๆแนวสันว่าเอ
อื้ ม
ย
แซ่บแซ่บ
เถียงตินะเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอย่ามาเถียงนะอย่ามาเถียงนะ
อืม อืม เนี่ยคนไทยก็มา
เก่งกินสิเบิดล่ะโอ้เก่งเก่งเก่ง
เปิดแล้วนิดเดียว นิดเดียวเสร็จแล้ว ทุกอย่างที่ฝรั่ง
ไม่ใช่อิ่ม
ชอบกินคนไทยทำ
<laughs> รู้แล้วทุกอย่างทุกอย่างที่ฝรั่งชอบกินคนไทยทำมาสันรู้แล้ว
อย่า ไม่ไรจะกินชนิตเซลกับเผ็ด
คุณไปเก็บเห็ดได้ไหมล่ะ
<laughs>
ไปเก็บเห็ดได้ไหม
ไม่มีสักอย่างเห็ด แห้งขนาดนี้
ไปเก็บเห็ดได้อะก่อนเดี๋ยวทำให้กินโอเค
ไม่มีสักกระดอก โอเค
<laughs> นี่สกกระดอกตะลิโตนเนาะจะเนาะ
อย่าไปเก็บเห็ด
หลังคุณอยากกินอืมเห็ดซอสเห็ดอะจ้ะ
อย่า
เราบ่ได้เฮ็ดให้กินว่าซั่นว่าไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ รู้สึกว่าได้กินเห็ดดอกเฮาปีนี้ฝรั่งเอ้ย
อืม
รอก่อนรอก่อนเผื่อเผื่อฝนตกแล้วเดือนหน้าเห็ดออกอีก
เดือนสิบ
เนาะเดือนหน้าเดือนหน้า
ที่ที่เราอยู่ที่นี่แฟรงก์เฟิร์ตมาสายตลอดทุกคนอิ่มแล้วเห็ด
ของเราเพิ่งเก็บ
<laughs> คนไทยกับฝรั่ง ทีหลัง
อืม
นี่เที่ยวเสร็จแล้ว
เก่งเก่ง ไม่มีโค้กนะจ๊ะวันนี้คนไทยไม่ซื้อ
บ้า
<laughs>
ฝรั่งอาปาก
หลังอาปากฮะอาปากค้างฮะตกใจยังไม่มีโค้กให้กิน
เนี่ย
ไม่มีคนไทยไม่ซื้อ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ซื้อ
ลืมไปเสีย
ไม่ลืมหรอกว่าอยากให้ฝรั่งกินตลอด <laughs>
เปิดแล้ว
โอ้จะเป็นสดดัง <laughs>
เอียง
บ่มีหยังกินไปโลด
แซ่บทำอะไร
เออหูอยู่ว่าแซ่บก็กินไป ก็ไม่ต้องดังขนาดนั้นก็ได้กินธรรมดา
เนี่ยแน่
แน่ๆ
แซ่บกับนี้ ด
โอ้โหหมดีเกลี้ยงถ้วยเลยทุกคน
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
แค่นี้ทุกคน สวัสดีครับ on bye bye เอฟ ซี ของคนไทยกับฝรั่ง ให้ทุกคนเป็นความสุข เป็นสบายสบาย แข็งแรงด้วย
โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมและก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีให้คนไทยกับฝรั่ง เด้อจ้ะเด้อ
<laughs> อยากจะเด้อ
เด้อค่ะเด้อ
เด็กกระเด้อ
บอกสิเด้อค่ะเด้อ
เด็กกระเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ <laughs> บ๊ายบาย.
<laughs> บ๊ายบา ย